ไม่ใช่ดีแต่จะต้องทำร้ายคนอื่นเขาให้ให้มันล่มจมกันไป เรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตมากนะเหรอกูถามแค่เนี้ยมันเป็นเรื่องระดับประเทศประเทศชาติบ้านเมืองจะทำให้เศรษฐกิจมันพังหรือไง ฮะ มึงไปบัฟเขาทำไมกูไม่เข้าใจ ไปรังเกียจเดียดฉันก็เพื่ออะไรเขาไปโคตรเหง้าสักการะโคตรพ่อโคตรแม่มึงตอนไหน เขาเบียดเบียนเดือดร้อนกับชีวิตมึงเหรอ เขาทำลายชีวิตมึงเหรอ ฮะ ก็เปล่าเอาแล้วมึงไปด่าเขาทำไมกูไม่เข้าใจ พูดจาดีๆทำไมก็เนี่ยพูดดีอยู่เนี่ยพูดไม่ดีตรงไหน กูก็พูดดีของกูอยู่ปกติเนี่ย ตรงกันซะบ้างอ้อมก็อยู่นั่นแหละ ระหว่างคนดี กับคนที่ชอบเลือกอะไรเออเราต้องพิจารณา เหตุปัจจัยดีๆเนาะแบบเออคนดีเขาก็ดีอะเนาะแต่เขาเป็นคนดี เราก็ควรจะเลือกคนดีไว้ก่อนอะเนาะเพราะว่าเขาเป็นคนดีชีวิตเราจะได้มีความสุข อย่าไปเลือกเอาคนที่ถูกใจอย่างเดียวถูกใจแต่เขาไม่ดีเอามาชีวิตเราก็จะลำบากลำบน เราจะไม่มีความสุขหรอกถ้าเราคบแต่คนที่ อะไรอะถูกใจอย่างเดียวเนาะแต่เขาไม่ดีเราจะมีความสุขยังไงล่ะความถูกใจมันกินไม่ได้เนาะ มันต้องเอาความดี ตอแหล มึงไปปัญญาอ่อนที่อื่นกูไม่พูดหรอก สังคมดัดจริต สังคมตอแหล สังคมปลอม ใครจะอยู่ก็อยู่ไปแล้วกูไม่อยู่กับพวกมึงหรอก เดี๋ยวนี้ทำธุรกิจหาตังค์ใช้หนี้ใช่ไหมครับหนี้กูหมดแล้วจ้า ไปนั่งหลับหูหลับตาเกาไข่อยู่ที่ไหนมาล่ะถึงไม่รู้ว่ากูหนี้กูหมดแล้ว และอีกอย่างหนึ่งกูก็ขายของแบบนี้มาตั้งแต่วันแรกที่กูขายที่กูที่กูไลฟ์สดแล้ว เอาละมาเพิ่งหา บ้าไม่มีเน็ตเหรอนี่มึงเพิ่งเปิดเน็ตวันแรกเพิ่งโหลด TikTok มาวันแรกใช่ไหมเนี่ย ถึงที่เพิ่งรู้เนี่ย เพิ่งเล่นใช่ไหม กูไม่แปลกใจอะนะเพิ่งเล่น โอ้ท้ออาจารย์ท้ออะไรเดี๋ยวกูด่ายับเลยนะ มานั่งท้อเพ้อพบพนาพนาปัญญาอ่อนอยู่ได้มานั่งท้ออะไร ใครมาบ่นกูท้อท้อท้อจะกระโถนตีซ้ำให้ปัญญาอ่อน มานั่งจมอยู่ความทุกข์อยู่ได้แทนที่จะพยายามทำของตัวเองให้มันดี ปัญญาอ่อน มันท้อแล้วมันมีอะไรดีขึ้นมึงในชีวิตมึงมันดีขึ้นเหรอมันได้มันช่วยอะไรมึงได้ไหมคำว่าท้อเนี่ย มึงจะมานั่งท้อทำไมแล้วหนี้สินกูถามว่าใครเป็นคนทำ มึงไม่ใช่เหรอ มึงทำเองนั่งท้ออะไรมันคือผลของการกระทำของมึง แทนที่จะลุกไปแก้ไขการกระทำกลับมานั่งท้อใจมันจะมีประโยชน์อะไรในการท้อ มึงเป็นคนก่อร่างสร้างหนี้ในตัวมึงเองมึงจะโทษใคร มานั่งท้ออยู่ได้ เจอตัวจริงอาจารย์ใจดีมากทำไมไลฟ์สดถึงดุจังคะก็มันเป็นสไตล์กูอะ ในไลฟ์สดกูจะดูแลอย่างนี้แหละ ซื้อของในตะกร้าได้เลยจ้า เอาแต่ใจตัวเองแย่มากหมายถึงกูเหรอ เอาก็ใช่สิถ้ากูไม่เอาใจกูแล้วกูจะเอาใจใครอ่ะกูต้องเอาใจมึงเหรอ กูต้องพูดตามใจมึงเหรอ แล้วทำไมมึงไม่เอาใจกูบ้างล่ะทำไมมึงต้องเอาใจมึงเองอ่ะ เวลามึงเลือกฟังมึงเอาแต่ใจมึงเลยแล้วเวลากูเลือกพูดกูจะไม่เอาแต่ใจกูเองหรือไง ฮะ พ่อแม่มีความซื่อเชื่อกับคนแก่โบราณ เรื่องขึ้นบ้านใหม่ต้องดูฤกษ์ยามฤกษ์มงคลแต่ลูกไม่สะดวกเราทำยังไงดีคะก็ไม่ต้องดู มึงจะไปดูทำไมล่ะ ฤกษ์หามยามทีไม่มีผลต่อการใช้ชีวิตมึง เวลาสะดวกในชีวิตมึง นั่นแหละเหมาะ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมสุจริตนั่นแหละฤกษ์ดียามดีเวลาดีมงคลดีแล้ว พูดจาหยาบคายมากๆโอ้ยอีผู้ดีอังกฤษ ไปเดินจูงควายในทุ่งลาเวนเดอร์นู่นไปไม่ต้องมาอยู่ในไลฟ์สดกู แหมพูดจาหยาบคายมากๆไม่มีอะไรหยาบเท่าหน้ามึงแล้ว จูงควายมึงต้องไปนั่งจิบชาอยู่พระราชวังบักกี้แฮมลงไป พากันไปแดกชานู่น แหมผู้ดีเหลือเกินพูดจาหยาบคาย ดัดจริตจริงๆมึงด่ามึงนั่งด่ากูช็อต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 นี่ไม่หยาบเลยนะ สารแหน่เข้ามาวุ่นวายกับไลฟ์สดกูเนี่ย ไม่หยาบเลย ทุกคนเกิดมามีเวลาและวันตายที่กำหนดแล้วใช่ไหมครับไม่ใช่จ้ะ การเข้าวัดทำบุญเวียนเทียนเราต้องนุ่งขาวห่มขาว ใส่ชุดขาวเท่านั้นไหมคะมีคนบอกมาไม่เกี่ยวจ้า พระใส่ชุดขาวเหรอกูถามแค่เนี้ยพระก็ไม่ได้ใส่ชุดขาวอ่ะแล้วทำไมอยู่ในวัดได้อ่ะ เราโกนหัวเดินเข้าวัดเลยเป็นพระไหมไม่เป็นจ้าเป็นแพะ มันน่ากลัวกับความเชื่อ เรารู้ไหมทุกวันนี้เนี่ยมันหนักหนาสาหัสถึงขนาดมีคนบางกลุ่มบางคนเนี่ยออกมาพูดถึงขนาดว่าเดรัจฉานวิชาเนี่ยไม่ขวางต่อมรรคผลนิพพานแต่พระพุทธเจ้าบอกเดรัจฉานวิชาขวางต่อมรรคผลนิพพาน มันเป็นวิชาทางขวางไม่ใช่วิชาทางตรงไปสู่มรรคผล ไม่ว่าจะทำการกิจการงานอาชีพใดก็ตามสุดท้ายมันก็ขวางทั้งนั้น เช่นเราไปทำ มิจฉาอาชีพอย่างเงี้ยมันขวางมรรคผลนิพพานไหมขวางแล้วเรียกเดรัจฉานวิชาไหมใช่ เราไปทำมาหากินด้วยการทุบปลาฆ่าสัตว์เดรัจฉานแล้วเอามาขายนั่นเรียกเดรัจฉานวิชาไหมใช่ แล้วการทำนั้นเป็นไปเพื่อสัตว์ล้มตายไหมใช่ขวางมรรคผลนิพพานไหมขวาง แล้วจะบอกว่าเดรัจฉานวิชาไม่ขวางมรรคผลนิพพานได้ยังไง มันไม่ได้เข้าใจเรื่องสัมมาทิฏฐิมันไม่ได้เข้าใจเรื่องสัมมาอาชีวะ สัมมาอาชีวะมันต้องเจาะลงไปแบบลึกๆอีกว่าสัมมาอาชีวะมันอาชีวะจริงไหมหรือมันมิจฉา มันไม่ใช่ว่ากิจการงานทุกอย่างทุกอาชีพจะทนายความบางคนบอกว่าทนายความเป็นอันนี้จริงมาทนายความเป็นมิจฉาเอ้ยเคยนะเดรัจฉานวิชาไหมก็ใช่ ผู้พิพากษาเป็นเดรัจฉานวิชาไหมใช่แพทย์หมอเป็นเดรัจฉานวิชาไหมใช่ขวางมรรคผลนิพพานไหมขวางถ้าเขาทำมิจฉาอาชีพ มันจะไม่ขวางได้ยังไงมันต้องขวางสิ รักษาคนไข้เจตนาในการรักษาคนไข้ไม่ได้มีความเมตตาสงสารหรือเจตนาในเจตนาหนึ่งในการมีเจตนาในการอาฆาตปรามาสว่าร้าย เขาเรียกอะไรในการรักษามีเจตนาอกุศลเกิดขึ้นนั่นก็เป็นมิจฉาอาชีพ มีความไม่ซื่อสัตย์สุจริตในอาชีพของตนนั่นก็เรียกว่าขวาง เป็นผู้พิพากษาเป็นทนายความถ้าว่าความแบบบิดเบี้ยวไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงมีการโกหกเข้าไปเกี่ยวข้องนั่นก็เรียกว่ามิจฉาอาชีพ มันไม่สำรวมในสัมมาวาจาบวกกับทำอาชีพของตัวเองหาเลี้ยงด้วยการไปโกหกตอแหลชาวบ้านเบียดเบียนเดือดร้อนคนอื่นให้ได้ยากเกิดความลำบากนั่นก็เรียกว่าเดรัจฉานวิชาขวางต่อมรรคผลนิพพาน มันขวางเท่านั้นแหละขึ้นชื่อว่าเดรัจฉานเดรัจฉานมันก็บอกอยู่ว่ามันไปในแนวขวาง มันไปในแนวลาภ มันไม่ได้ไปในแนวที่ตรงกันไปกับมรรคผลนิพพาน ทุกอาชีพล้วนแล้วแต่ขวางต่อมรรคผลนิพพานทั้งสิ้นถ้าเราเอาจิตใจเราเนี่ยไปผูกกับอาชีพเหล่านั้นจนไม่คิดจะขวนขวายในการปฏิบัติตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าตามหลักความเป็นจริงย่อมเดินสู่มรรคผลนิพพานไม่ได้นั่นแหละจึงเรียกว่าเดรัจฉานวิชาไง แต่ทำไมพระองค์ถึงถึงถึงห้ามพระไม่ทำไม่ได้ห้ามฆราวาสเพราะพระองค์ทรงห้ามพระเพราะเนื่องจากอะไรเนื่องจากว่าพระมีหน้าที่ในการขวนขวายในการบรรลุธรรมในชาติปัจจุบันจึงไม่ให้มาทำกิจการงานทางโลกนี้เพราะมันขวางไงการมาบวชพระมึงจึงสอดมันจึงสอดรับไงกับคำสอนที่พระองค์บอกว่าการมาบรรพชาอุปสมบทนี้จุดประสงค์เพื่ออะไร เพื่อ เพราะเขามีความศรัทธาไม่ใช่สิเพื่ออะไรนะ เพราะเขาเห็นว่าทางฆราวาสเนี่ยมันเป็นทางคับแคบเป็นทางมาแห่งธุลีเขาเห็นการบรรพชาอุปสมบทเป็นโอกาสกว้างต่อการบรรลุมรรคผลนิพพานเขาจึงมาบวชในเมื่อมาบวชแล้วจะไปขวนขวายในการทำมาหากินอะไรอีกไปทำวิชาการเดรัจฉานวิชาทางโลกอีกไปเพื่ออะไรเพราะมันจะขวางต่อมรรคผลนิพพานจึงไม่ให้ทำมีบาตรเป็นเครื่องบริหารท้องมีจีวรเป็นเครื่องบริหารกายทำศีลสมาธิปัญญาให้บริบูรณ์สมบูรณ์ นั่นเป็นที่สุดของการบวชเป็นพระบวชเป็นสมณะบวชเป็นสมณะสักยะปุตยะ เป็นสมณะในสักยะตระกูล เพื่อมรรคผลนิพพานอย่างเร็วที่สุดไม่ใช่มาเสียเวลา ดังนั้นการทำอะไรก็แล้วแต่มันย่อมดูตามหลักเหตุหลักผลที่ถูกต้องตามหลักคำสอนไม่ใช่ไปกล่าวตู่คำพระศาสดาด้วยคำไม่จริง เดรัจฉานวิชาย่อมเดินไปสู่การขวางกั้นมรรคผลนิพพานทุกวิชา วิชาเดียวที่ไม่ขวางกั้นต่อมรรคผลนิพพานคือวิชาแห่งอริยสัจ แต่บุคคลใดก็ตามทำเดรัจฉานวิชาในโลกปัจจุบันโดยอาศัยอริยสัจเป็นหลักเกณฑ์ย่อมไม่ขวางต่อมรรคผลนิพพานเพราะประกอบอยู่ในสัมมาอาชีพ ดังนั้นคำถามคือหมอดูร่างทรงมันอยู่ในสัมมาอาชีพไหมล่ะ มันมีการเบียดเบียนเดือดร้อนคนอื่นให้ได้ยากไหมล่ะมันมีการมันมีการตกปรุงแต่งในความเชื่อความเห็นผิดไหมล่ะมันพาคนสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยไหมล่ะ มันพาคนสื่อความเชื่อผิดความเห็นผิดการโดนบันดาลอ้อนวอนร้องขอรอผลถ้าเข้าอยู่หลักเกณฑ์นี้บรรลุธรรมไม่ได้ทั้งนั้น มันจะบรรลุธรรมได้ยังไงเนี่ยเมื่อมันยังมีความเห็นผิดอยู่เลย มันยังคิดว่าการอ้อนวอนร้องขอรอผลโดนบันดาลมีจริงไม่ต้องไปสร้างกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมก็ได้ หรือทำคู่กันไปกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมก็ทำบวกกับการอ้อนวอนร้องรอผลโดนบันดาลพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา มันจะได้ได้ยังไงในเมื่อมันไม่อย่างลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหว ว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจของมันนี่เป็นทุกข์มันไม่เป็นสัทธานุสาลีอ่ะ มันไม่เชื่อมั่นได้ซ้ำว่ากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของมันจะสามารถทำให้มันรอดพ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยได้มันยังเชื่อว่ามันต้องประกอบด้วยการอ้อนวอนร้องขอมันต้องอาศัยเทพเทวาในการดลบันดาลมันถึงจะสามารถรอดพ้นจากภัยพิบัติหรือการกระทำของตัวมันเองได้ แล้วมันจะบรรลุธรรมได้ไงในเมื่อสัมมาทิฏฐิในการที่คิดเห็นว่าตัวเองเนี้ย เป็นผลสร้างเหตุในกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ผลของการกระทำในการใช้ชีวิตในปัจจุบัน มันจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่เดินสู่ความพ้นทุกข์ได้ด้วยการกลับมาพิจารณาว่าไม่มีอะไรเป็นตัวตนจริงของเราต้องอาศัยแต่เหตุปัจจัยในการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันมีที่ไหน ดังนั้นการพยากรณ์ใดก็ตามพระพุทธเจ้าจึงไม่รับการพยากรณ์ไม่รับรองการพยากรณ์ไม่ว่าจะหมอดูร่างทรงใดก็ตามพระองค์ปฏิเสธของพวกนี้หมด แต่คนในยุคปัจจุบันกลับมาบอกว่าไอ้ของพวกนี้สามารถทำได้ฆราวาสทำได้แล้วถ้าฆราวาสทำได้ฆราวาสก็บรรลุธรรมไม่ได้ ฆราวาสก็เดินจากความพ้นทุกข์ไม่ได้ ฆราวาสก็เดินเข้าสู่กระแสของความจริงตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าไม่ได้ถ้ายังยึดมั่นถือมั่นในการอยากทำต่อไปก็ทำต่อไป ไม่ได้มีใครว่าอะไรอยากทำก็ทำไปสิอยากเป็นก็เป็นไปสิหมอดูร่างทรงใครอยากจะไปดูก็ดูไปสิ ถ้าตัวเองขาดเขาเบาปัญญาขนาดนั้นพิจารณาตามหลักความเป็นจริงไม่ได้ว่าทุกอย่างมันอยู่ที่การกระทำของตัวเองไม่ได้เกี่ยวกับใครมันโดนบันดาล เข้าใจไม่ได้ก็รับผลของการกระทำของตัวเองไปเพราะทุกอย่างมันมีผล เดี๋ยวมันหาว่ากูขู่เดี๋ยวมันแบนกูอีกเดี๋ยวกูช่องกูปิวอีก ทุกคนฟังนะจ๊ะใครที่พิมพ์ซ้ำๆก๊อปวางก๊อปวาง อาจจะเป้วไปโดยไม่รู้ตัวนะจ๊ะ อีกหน่อยจะไม่มีการตักการเตือนอะไรแล้วนะจ๊ะ ฉันจะปิ้วเธอเลยจ้าโดยที่ไม่ตักเตือนอะไรทั้งสิ้น เธอจะเป็นใครก็แล้วแต่ฉันไม่สนหน้าอินหน้าพรหมนะจ๊ะ ฉันปิ้วเธอเลยจ้า จบนะ เจ้าทำไมเกิดมาเดินได้เลยครับไม่เหมือนเด็กคนอื่นกูก็ไม่รู้เหมือนกัน ตำราว่างั้นมึงจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ก็แล้วแต่มึงอย่าพึงรับรองอย่าพึงคัดค้าน เอาไปตรวจสอบไปหลักธรรมหลักวินัยหมวดอื่นก่อน หลักธรรมมีตั้งเยอะแยะทำไมต้องมาจ่อลงที่ตรงคำว่าเดินเนี่ยกูไม่เข้าใจ ฮะอริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดสัมมาประธานสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดมรรคมีองค์แปด โพธิปัจจยธรรมสามสิบเจ็ด กุศลกรรมบทสิบ พรหมวิหารสี่ตั้งเยอะตั้งแยะมึงไม่ไปสนใจมาสนใจการเดินเนี่ยนะ การเดินมามีผลต่อการที่จะทำให้มึงเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือละลัง อะไรนะรู้ยิ่งรู้พร้อมเพื่อมรรคผลนิพพานในยังไงกูไม่เข้าใจ มันจะช่วยทำให้มึงดีขึ้นยังไงตอบ แก้ไขความชั่วความเลวในชีวิตมึงยังไงทำให้ชีวิตมึงดีขึ้นยังไงทำให้ชีวิตมึงเจริญขึ้นยังไงไม่ได้อ่ะแล้วมึงจะไปสนใจทำไม